มาอย่างเสือร้องอย่างแมว ทนายบุรีรัมย์สุดห้าวที่ขู่ฟ้องคุก 5,000 ปี ชักจะไปไม่เป็น เปิดจดหมายเปิดผนึกจากทนายขอโทษภูมิธรรม หลังซัดแรงปมเขากระโดงยอมรับก้าวร้าว
สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสาร และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป บทวิเคราะห์นำโดยท่านสสดรสุนัย และทีมงานช่อง Sunai TV สุนัยแฟนคลับ
จากกรณีชาวบ้านกว่า 300 คนจากทั้งหมด 995 ราย ที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่มีที่ดินอยู่แนวเขตที่รถไฟแห่งประเทศไทย ในที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์รวมทั้งทนายความ รวมตัวกันที่สนามฟุตบอลช้างอารีนาอ้างสิทธิ์การครอบครอง โดยบางส่วนนำโฉนดที่ดินมาแสดงเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 โดยนายทิวาการกระสังทนายความจังหวัดบุรีรัมย์ได้ออกมาระบุว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาไม่ผูกพันองค์กรอื่น ไม่ผูกพันการรถไฟ ไม่ผูกพันที่ดิน และไม่ผูกพันประชาชน คำพิพากษาของศาลที่ผูกพันองค์กรอื่นคือคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้น รวมทั้งใช้ถ้อยคำรุนแรงถึงนายภูมิธรรม ขู่ว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีจนมีโทษจำคุกรวมกันกว่า 5,000 ปีนั้น
กูจะเอาตอนนี้กูจะเพิกถอนวันที่2ให้กูนอนไม่หลับเลยมึงลองเพิกถอนดูสิ995แปลงผมจะเป็นทนาย แล้วฟ้องให้ฟรีเอาแม่งเข้าคุก 5,000 กว่าปีเลย เอาไหมล่ะ อย่าลืมว่ากรรมหนึ่งนะ995แปลงกรรมหนึ่งไม่เกิน5 ปี 5 ปีเอาคูณ 4,400 คูณ 900ดูสิ5 9 45 5,000 กว่าปีมึงตายไปวิญญาณมึงก็ยังอยู่ในคุกอะบอกไว้เลยนะครับไม่มีอะไรจะพูดผมเจ็บใจ
ล่าสุดเมื่อวันที่นายทิวาการกระสังได้เขียนจดหมายเปิดผนึกด้วยลายมือระบุว่า กราบเรียนท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านภูมิธรรมที่เคารพ กระผมนายทิวาการกระสังทนายความ กราบขอโทษมายังท่านที่กระผมแถลงข่าวกรณีเขากระโดงเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ในลักษณะใช้วาจาหยาบคาย ก้าวร้าว เปรียบเทียบด่าว่าตามที่มีการเสนอข่าวทางภาพและเสียง ซึ่งเป็นการกล่าววาจาไม่เคารพท่าน และอาจทำให้ท่านเกิดความเสียหาย กระผมรู้สึกเสียใจจากการกระทำของตนที่ทำผิดต่อท่าน และยังกระทำผิดต่อคำสั่งสอนของมารดาที่เคยสั่งสอนไม่ให้พูดจาหยาบคาย และแสดงกิริยาไม่เคารพต่อบุคคลอื่น ด้วยเหตุดังที่กราบเรียนข้างต้น กระผมจึงมีจดหมายเปิดผนึกกราบขอโทษท่านผ่านสื่อมวลชน เพื่อเผยแพร่คำขอโทษของกระผมต่อท่าน หวังว่าท่านจะให้อภัยต่อคำขอโทษและการกระทำของผมในครั้งนี้ สุดท้ายขอให้ท่านมีแต่ความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงด้วยความเคารพอย่างสูง การออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการครั้งนี้ ถือว่าเป็นการลดดีกรีความร้อนแรงของวาทะที่ปะทะกันไปมากพอสมควร และเป็นการปรับท่าทีของฝั่งทนายความอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่นายภูมิธรรมได้ออกมาติ่งว่า อยากให้พูดจากันอย่างสุภาพ เพราะต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการเผชิญหน้าด้วยวาทะจะลดความตึงเครียดลง แต่ในทางกฎหมายแล้ว ข้อพิพาทเรื่องสิทธิ์ในที่ดินเขากระโดงยังคงอยู่ และต้องจับตาดูกันต่อไปว่า แนวทางการต่อสู้ของฝั่งประชาชนหลังจากนี้จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใด และกระทรวงมหาดไทยจะเดินหน้าในเรื่องนี้อย่างไรต่อไปครับ ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดรสุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai TV ช่องสุนัยแฟนคลับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ